ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้นะคะผอ.วิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจนะคะ นักเรียนก็จะมีเรื่องชี้แจงกับนักเรียนนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด เพราะว่าเนื่องจากว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เรายังไม่ได้เปิดทำการเรียนการสอนโดยที่นักเรียนยังไม่ได้มาวิทยาลัยเลยนะคะ ซึ่งกำหนดการที่นักเรียนจะต้องมาเรียนที่วิทยาลัยเนี่ย นักเรียนอาจจะได้ทราบข้อมูลจากอาจารย์ประจำชั้นนะคะ ว่าจะต้องมาเรียนออนไซต์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วเราเราเปิดเทอมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะคะ อันนี้เนี่ย ด้วยสถานการณ์โควิดของประเทศไทยยังยังมีอยู่นะคะ ยังยังเกิดขึ้นในในประเทศไทยโรคนี้ยังไม่หายไปนะคะ ก็มันก็จะมีโรคใหม่ๆ อย่างเช่นณปัจจุบันนี้ก็จะมีพันธุ์ใหม่อะไรนะ โอมิครอนนะคะ อันนี้ เอ่อเนื่องจากว่าเราเราเองเราก็เป็นห่วงเป็นใยนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะดำเนินการเรียนการสอนออนไซต์ได้ เราก็เลยเปิดให้นักเรียนเนี่ยทำการเรียนการสอนออนไลน์ ครูผู้สอนเนี่ยสอนออนไลน์กันมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ สถานศึกษาเองก็ต้อง เอ่อเห็นใจนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนหลายๆคนก็อยากมาโรงเรียนละ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยสถานศึกษาก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่มีความตั้งใจเรียนในการเรียนออนไลน์ในการส่งงาน รวมทั้งท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ท่านช่วยดูแลบุตรหลานของท่านในการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา ในขณะนี้เองก็ นักเรียนเองนะคะ จากที่อาจารย์ได้สำรวจข้อมูลในเรื่องของการรับวัคซีน แล้วก็จากที่สถานศึกษาได้ดำเนินการ ให้นักเรียนได้รับวัคซีนที่แจ้งความประสงค์มาเนี่ย ในช่วงน่าจะสักประมาณเดือนกันยานะคะ ก็มีนักเรียนที่มีความประสงค์ในการฉีดวัคซีนตามที่นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ตามที่สถานศึกษาได้ โควต้ามาของของวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีนักเรียนที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อยสิบห้า คนนะคะ นี้จะมีบางกลุ่มที่ ที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน สามร้อยสิบห้า แต่ก็ได้แจ้งสถานศึกษามาแล้วล่ะว่านักเรียนเนี่ยอาจจะได้ฉีดจากหน่วยงานอบต.หน่วยงานอบจ.นะคะ ซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นนักเรียนปวส.ที่อายุเกิน สิบแปด นะคะ ส่วนที่ อายุต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยก็อยู่ในโควต้าที่ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งวิทยาลัยเนี่ย กับนักเรียนเองเนี่ยก็ ก็ได้ดำเนินการเรื่องพวกนี้มาแล้วนะ นักเรียนได้รับวัคซีนไฟเซอร์ไปเมื่อวันที่หนึ่ง อ่ะไม่ใช่วันที่หนึ่งเนอะวันที่แปดนะคะ วันที่แปดพฤศจิกายนเข็มที่หนึ่ง แล้วก็เข็มที่สองก็คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งผอ.ก็ดูแล้วว่าช่วงระยะเวลาที่นักเรียนได้รับวัคซีนสองเข็มเนี่ยนะมีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในทีมบริหารทางสถานศึกษาก็เลย เอ่อคิดว่าในช่วงวันที่ สิบสาม ธันวาคมเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะเปิดทำการเรียน onsite ได้นะคะทีนี้การทำการเรียน onsite ในวันที่ สิบสาม ธันวาเนี่ย สถานศึกษาก็คือจะแจ้งนักเรียนแล้วก็ทางท่านผู้ปกครองด้วยว่าอยากให้ทั้งนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ย รับทราบมาตรการเบื้องต้นนะคะสิ่งแรกเลยที่สถานศึกษาเป็นห่วงคือ พอถึงวันที่ สิบสาม ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องมาดำเนินการข้อที่หนึ่งคือแต่งตัวออกจากบ้านเนี่ยนักเรียนจะต้อง เอ่อสวมหน้ากากอนามัยนะคะในขณะเดียวกันเมื่อนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยเพื่อมาถึงสถานศึกษานักเรียนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ในระหว่างที่อยู่ในสถานศึกษาทั้งวันจนกว่าจะกลับบ้านนะคะ ข้อที่สองเมื่อนักเรียนมาถึงสถานศึกษาแล้ว ทางด้านหน้าประตูเนี่ยนะคะนักเรียนจะมีการตรวจวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็มีเจลล้างมือให้นักเรียนในในเครื่องเนี่ยจะอัตโนมัตินะคะหลังจากนั้น จุดที่สาม คือจะมีการตรวจ เอ ที เค ในวันแรกเนี่ยเราจะตรวจ เอ ที เค เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนทุกคนจะต้องได้รับการตรวจ เอ ที เค ทีนี้การตรวจ เอ ที เค เนี่ย เอ่อเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีการ พูดแล้วก็บรรยายว่าตรวจอย่างไรนะคะทีนี้แน่นอนในการตรวจเนี่ยมันก็ต้องมีค่าบวกและค่าลบ สิ่งที่ นักเรียนจะเป็นกังวลนะคะเพราะว่าได้ได้ข้อมูลมาว่า คือบางคนก็อาจจะยังกลัวแหละอาจารย์ก็กลัวทุกคนก็กลัวหมดแหละนะคะ เพราะนั้นถ้าสมมุติว่ามีใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นเป็นสองขีดสองขีดคือบวกถ้าขีดเดียวก็คือลบนะคะอันนี้ถ้าขึ้นสองขีดก็จะเรียน ชี้แจงทางท่านผู้ปกครองว่าเราก็จะมีมาตรการละสิ่งหนึ่งถ้าถ้าเจอปุ๊บเนี่ยนะคะนักเรียน อาจารย์ก็จะยกหูโทรศัพท์ถึงผู้ปกครองในขณะเดียวกันอาจารย์ก็จะประสานกับ หน่วยงานหรือว่ารถรับส่งที่เขาสามารถส่งนักเรียนไป จุดที่ดูแลผู้ป่วยได้อันนี้คือคือเบื้องต้นเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย